หัวข้อ Mini Project ที่สนใจคือ การวิเคราะห์การเข้าใช้บริการศูนย์การแพทย์ของนักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาการตลาดดิจิทัลและการสร้างแบรนด์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เหตุผลที่เลือกหัวข้อนี้คือ อยากทราบการเข้าใช้บริการศูนย์การแพทย์ของเพื่อนๆ และใช้บริการเกี่ยวกับแผนกไหนในศูนย์การแพทย์บ้าง และวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลของกลุ่มพวกเราคือ พวกเราจะใช้ Google Form ในการเก็บรวบรวมนะคะ
ข้อมูลใน Google Form ที่ใช้ในการสำรวจ เพศ อายุ เดือนเกิด ราศีที่เกิด เคยใช้บริการศูนย์การแพทย์กี่ครั้งต่อปี เคยใช้บริการแผนกไหน รู้จักศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หรือไม่ เคยใช้ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนื่องจากอะไร Data Cleaning ลบข้อมูลที่ซ้ำ เช่น มีชื่อซ้ำสองชื่อ ลบข้อมูลที่ผิดพลาด เช่น มีคนกรอกอายุ 20 ปี และ 20 ไม่มีปีลงท้าย จะนำเสนอข้อมูลนี้ให้ใคร User คือคณบดีสำนักวิชาการจัดการ ความต้องการของ User คืออยากทราบจำนวนนักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาการตลาดดิจิทัลและการสร้างแบรนด์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ว่ามีกี่คนและเข้าใช้บริการรักษาเกี่ยวกับแผนกไหน คณบดีสำนักวิชาการจัดการ อยากทราบสุขภาพของนักศึกษา สาขาการตลาดดิจิทัลและการสร้างแบรนด์ เพื่อเช็คการลาในระบบออนไลน์ CES
Strategic Dashboard User คือผู้บริหาร ความต้องการของ User คือ แผนกไหนที่นักศึกษาเลือกใช้บริการ ค่าเฉลี่ยจำนวนครั้งการใช้บริการภายใน 1 ปี ช่องทางที่ทำให้นักศึกษาทราบการให้บริการศูนย์การแพทย์ เหตุผลที่นักศึกษาเลือกใช้บริการศูนย์การแพทย์ Operation Dashboard User คือผู้จัดการของสำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ความต้องการของ User คือ แผนกที่นักศึกษาเลือกใช้บริการในศูนย์การแพทย์ อายุของนักศึกษาที่เลือกใช้บริการศูนย์การแพทย์ เพศของนักศึกษา นักศึกษารู้จักศูนย์การแพทย์มาจากช่องทางไหน นักศึกษาเข้าใช้บริการศูนย์การแพทย์กี่ครั้งต่อปี เหตุผลที่เลือกใช้บริการศูนย์การแพทย์ของนักศึกษา
Analytical Dashboard User คือ นักวิเคราะห์ อาจารย์ในสาขาการตลาดดิจิทัลและการสร้างแบรนด์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ความต้องการของ User คือ เพศ ราศี และเดือนเกิด นักศึกษาเคยเลือกใช้บริการศูนย์การแพทย์หรือไม่ แผนกที่นักศึกษาเลือกใช้บริการ ค่าเฉลี่ยจำนวนครั้งในการใช้บริการภายใน 1 ปี นักศึกษาเคยนอนค้างคืนศูนย์การแพทย์หรือไม่ เหตุผลที่นักศึกษาเลือกใช้บริการศูนย์การแพทย์ ช่องทางที่ทำให้นักศึกษาทราบการใช้ บริการศูนย์การแพทย์ Informative Dashboard User คือ กลุ่มนักเป้าหมาย ผู้ที่ใช้บริการที่ศูนย์การแพทย์ นักศึกษาของสาขาการตลาดดิจิทัลและการสร้างแบรนด์ ความต้องการของ User คือ อายุของนักศึกษา เพศของนักศึกษา แผนกที่นักศึกษาเลือกใช้ เหตุผลที่เลือกใช้บริการของศูนย์การแพทย์